นี่
เฮ้ย มาแต่บุรีรัมย์พุ่นน่ะ
ปาดบุรี ปู่
การดูมาไม่ของปลอม
ปู่ไปเอาฮอดหม่องเลยบ่จ้า
เดี๋ยวท่อนหม่องพุ่นละ
ปาด เส้นใหม่บ่ปู่
เส้นใหม่ เส้นใหม่
สิคักกว่าเก่าอยู่เนาะ
เชือก เชือก
โอ้
มีหลักฐานการชม
อุ้ย บ่เบิ่งดอกค่ะ ย้าน ผู้หญิงผู้ชาย โอ้ย มาสร้างว่าแท้
โอ้
มันตายก่อนเลขออก 23 23 ปี
เอา ไม่ต้องให้เห็นหรอกครับปู่
ย้าน เก็บไว้
ครับ
23 ปีมันตายนะ
อันนั้นยังอยากจะเบิ่ง
อายุบ่จ้า
นี่เชือกกันเนี่ย ตัวนี้เชือก
เชือกเหรอครับผม
เชือก นี่เชือก
ปู่ไปทำพิธีอยู่ที่ไหนครับผม
ทำที่วัดนี่แหละ ที่นี่แหละ
เอาที่ว่าไปบุรีรัมย์นะ
ที่นู่นทำอยู่ แต่ว่ามันกลางวัน กลางแจ้งมันบ่ค่อยเห็น มันแดดมันส่องบ่เห็นไปเลยนะ
บ่คืออยู่นี่
คนหลายเฮ็ดให้เขาคนดีใจ แต่ว่าตีเป็นเลขคือเก่าละ เป็นเลข 96 ว่า 960 เนี่ย คือเก้า คือสุ แต่ว่า 60 นี่ 20 นี่ อาจจะเป็นได้ บางคนดูเบิ่งกันนะ
ครับ โอ้ ก็คือว่า
เหมือนตัวนี้นะ เดี๋ยวดู
เอาไปไหนละปู่
เดี๋ยวจับมาดูเลย
ไปแล้ว
สิไป บดสิไป
แต่บางคนก็ดูกลับหัวมา คนก็ยินเป็นเลข 61 หรือเลข 91
ไหนครับปู่
เนี่ย ตัวเนี้ย เลข 91
นิ่งๆ หน่อยครับ
91 หรือ 61 เนี่ย 61 แล้วคนว่าเห็นเป็นเลข 2 เป็นเลข 2 เลข 6 นะ คุณคิดว่างั้น นี่ตัวเดียวนะ
ปู่เพิ่งทำพิธีเมื่อคืนเหรอครับผม
ตัวเดียว นี่ 61 นี่เลข 1 เลข 1 61
โอ้ เราเฮ็ดอยู่อันศาลย่าน่ะ มี
แต่ว่าทำเมื่อคืนเป็นแบบนี้แหละ อันเดียวเขากับไอ้คนตาย
คนเสียชีวิต
อายุเพิ่นเท่าใดก็จ้า
อายุ 23 ปี ผู้หนึ่ง 3 ผู้หนึ่ง 41 นะ เขาเลยว่าสิไปเฮ็ด ว่าสิโทรบอกกันล่ะ ที่แรกว่าสิไปเฮ็ด ผู้นี้มึงเฮ็ดงาน
ครับ
เอาไปเฮ็ดอยู่หม่องกองเฟียงหมดเลยเด้ หม่องเขาว่ามัน
23 โอ้ย
หม่องที่ว่าหลอก หม่องที่ว่าหลอกเลยเด้ หม่องที่ว่าหลอก
เขาหลอกคนเหรอครับปู่
ถามประวัติมันว่าหม่องเขาว่าตะบอแดงมา มันมาหลอก มันมาเฮ็ดให้คนเห็นคุ้มทุ่มอยู่กองเฟียง เอาเลยถามว่ามันเป็นจั่งใดเลยเสียบโดนไป โอ้ย ตายที่ทิศหนึ่งนี่หลวงพ่อท่านว่ากันว่า แต่ว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ มีคนเห็นหยังบ่ล่ะ จิตวิญญาณ ว้าย เขาไปอยู่กองเฟียง เขาเห็นซุมื้อแล้วท่านว่า มันไม่แต่คุมไม่เที่ยวว่าเฮ็ดได้ย่านดอก ไม่เป็นคุ้มเงาท่านว่า ให้คนเห็นมันดำ
ครับ
แต่ว่านั้นนั้นดีอยู่แต่ดอก มันสิออกไวแต่ดอก
โอ้
สิ <laughs> ฟังสั้นละ
ไปเอาฮอดบุรีรัมย์ได้ตัว
อันนี้เฮ็ดนี่ อันนี้เฮ็ดบ่โดนได้แล่นได้เด้ มาฮอดบ่ขึ้นปึ๊บแล่นปุ๊บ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 เลย
เป็นตัวไหนครับปู่
เป็นตัวนี้แหละ บอก
ตัวไหนครับผม
ตัวใดล่ะปู่ เบิ่งบ่ออกแม่จ้ะ
คนตีเป็น 6 บางทีคนตีเป็น 61 บางคนตีเป็น 60
61
เฮ้ย มันหมุนมาสองตัว แล้วตีเป็น 669 แต่ว่าแล้วที่
9
เป็น690แต่ยังไม่สรุปนะยังไม่สรุปนะ
690 ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราจะทำอยู่นะทำอยู่นะยังไม่เพิ่งเขียนเด้
ยังไม่สรุป
แต่ยังไม่ทำจริง
จ้าจ้า
อันนี้คือต่องวดไว้ก่อนเนาะ
คร่าวๆคร่าวๆเนาะ
แม่นคือ
690ใช่ไหมครับสามตัว
จะเรียกช่องมาทำอยู่
โอ
ทำที่
้
มันเลยแต่อันเป็นเชือกจริงเชือกเลยนะมันเป็นถมขามาเด้
อืม
690นะครับผม
เชือก
เสียจริงๆเลย
มันตายก็เลขออก623มันนะ
ผู้ใดเปิดเพลงเนาะที่เนี่ย
อยู่ไกลอยู่ทั้งนอก
อายุที่พศ4 4 4 49อะไร 49 49 23ปีบ่
49 23 24บ่ค่ะ
เบ้าเสียงกบเอาบ่ ปูเบาแห้งๆเลยเด้อ
พี่น้อง ปู่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างสิยกกุฏิบ่ปู่นี่ ค่ะปู่เพิ่นสิยกกุฏิข้างศาลย่าเนาะค่ะเนาะ FC รวมบุญนำปู่ได้เด้อค่ะ
เขาคือมันมาครบบ้าง
อืม
ว่า
โอ้อันมีคนถือเลขบ่จ้า
หลวงพ่ออยู่ที่หุ่มแพรก็ถูก
ค่ะ
สองงวดต่อกันเชื่อขัดมาถูกสองงวดต่อกัน คุณได้สองงวดต่อกันแล้ว
จ้า เพิ่นก็ได้ถวายกุฏิ
งวดที่มากเลยไปว่าถูกว่า
ถือสองงวดต่อกันเนาะบัดนี้เสียกเส้นไม้ไปเบิ่งนำกัน
เขาเป็นเจ้าภาพเท
งวดแรกก็ 10,000ก็ให้มาว่ามาทำพระ
ดินนะครับ ครับ
แต่สองมาทำดินมาให้นี่ทำนี่ให้
โอ้
ถูก
อืม
ครับ
ที่จะเดิม แต่ปีที่ว่า60 90
6090เหรอครับปู่
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนี่ตัวเมื่อคืนนี้ตัวสุดท้ายก็บอกว่ามันเป็น96เรียก96
ครับ
อืมคือจ้ะ96 97
96 เป็นศูนย์เนี่ย
ครับ
960
เบิ่ง91ก็คือ
ปู่ไม่รับสายก่อนเหรอครับผม
นี่ครับ
มาเป็นไหเลยพี่น้อง เอาเสียกมาพร้อมมาแต่พุ่นน่ะบุรีรัมย์พุ่นน่ะ
โอ้ โอ
ไหทอง้คำใครหังงก
มีรังนกอยู่ข้างในบ่จ้ะ
อันนี้เชือกมาเป็นไหเลยเหรอครับปู่
อืม
นี่
อันนี้เชือกนี่สิเฮ็ดใหม่บ่คะนี่
เว้ยขนคิงลูก
เชือกที่
โอ้
เชือกของจริงเลยครับผม
เชือก
เชือกของแท้
ผูกคอตายคือมันจะยิงพอมัน
อืม
โอ้อันนี้
อืม
ยิงพอมัน
เชือกวิเศษนะครับ
ยิงพอมันแบบนี้
เชือกวิเศษ
อื
ยิงพอมันแบบนี้
ม
ยิง
ปู่
ถาม
ออกอะไรเนาะอายุก็ได้
ครับผมมาเป็นไหเลยนะครับเนาะ
นี่นะครับผมเชือกของแท้
ครับ
มีอายุ41ปี
อืม
โอ้มีหลายเชือกเหรอครับปู่
อันนี้หนึ่งสองไห
มีสองไห
มีสองไหโอ
โอ้้มาเป็นไหเลย FC
มีแต่ผู้ทรงเสือกมาให้เพิ่น เฮ็ดเนาะจ้าเนาะทำพิธี อันนี้
อันนี้ก็ไหอีกเหรอครับ
มีอีก
โอ้
ปาดมาหลายไหแท้
นี่เขามา
ฟาด เชือกของแท้
ทำไมหลายไหแท้ปู
อันนั้นอะไรครับ
ไห
นี่ก็พระขาวม้า
อันนั้นเป็นผ้าขาวม้า
อันนี้เป็นผาเข้ามา โอ้ย ขออนุญาตปาดคำ
โอ้ยเนาะ
ไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีเด้อขนคิงลูกพี่น้อง
เขาตายเพราะอะไรเขา
เขาเสียชีวิตนะครับผม
เกิดสิ
น้ำเหลืองยังติดอยู่นะ
23 ปี
อืม
นี่เขาว่าคนนี้เขาจะแต่เขามีโชคเขาถูกเลขบ่อยตรงนี้พระขาวม้า มาเซ็นเนี่ย
เขาถูกกับผ้าขาวม้าบ่อยเหรอครับปู่
มาขาวม้าบ่อย
ไหนลองยกมาดูหน่อยครับปู่
นี่นะครับผมของแท้
นี่ก็อุทิศบุญส่วน
กิน
โอ้
กุศลให้แน่เด้อพี่น้อง
มันแรงกินมันแรงกินออก
กลิ่นมันแรงโอ้
โอ้ผมว่าเก็บแล้วครับ
มากินแรง
กลิ่นมันแรงนะครับผม
กลิ่นแรงมากเลย
เพราะว่าวิญญาณอยู่นี่อยู่วิญญาณเขาอยู่
วิญญาณอยู่
มาใหม่ๆวิ่งบนหลังคาเลยมาใหม่ๆก็คุณ
ให้มันแตกสามอีกเด้อ
ยากก็ยังมาหมา หอดหมาเห่าเลย
โอ
หมาเห่ายากขึ้นหลังคาเลยเคลื่อมเลย
้
โอ
ผียังขึ้นหลังคา
้
ให้ครับว่า
อืม คือปู่ต่องวดนี้ปู่ได้ตัวไหนครับผม
ปูว่าฝัน
ที่ทำเมื่อคืนนี้ได้ตัวไหนครับปู่
หก
ข่าวๆได้นี่ปูเสียวไม่ยุนบ่จ้า
โอ้ยปู่กับกลม
ปูแยกก้ม
คงมันคนว่า 62ก็ไม่ใช่นะผมว่ามัน เป็นเลขว่า7เนี่ยเนี่ย
อืม
มันทำมาเป็นจุดสุดท้ายเนี่ยมาเนี่ย
อืม
นี่
อืม
แล้วบอกสุดท้ายก่อนจะไปนอนก็เป็นตัวนี้เนี่ย
ครับ
เฮ็ดอยู่เบิดคืน
มันหมุนมาเป็นนี้แบบนี้หมดเนี่ยแบบเนี้ย
ปูแยกก้มหลายอย่าก้มปูอย่าก้ม
คือหลายแต่ละปู อันนี้คืออะไรครับปู่ทำไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ตัวเดียวกันเลข69
ฮะ
690
นี่เด้ นี่คือจังเลขศูนย์เนาะ เอา
มันเป็น690 เนี่ย
นี่มันก็เป็นศูนย์
690
แต่ว่าตัวนี้ตีเลขเก้างามๆนี่
มันไม่ใช่ศูนย์นะเนี่ยมันเป็นเลข96แต่มันหมุนพัดกันเฉยเนี่ย
ครับ
เลข96อ้อมกันเฉยนะ
อืม
นี่ศูนย์ เป็น96
เป็น690ใช่ไหมครับปู่
ตีเป็น96
96
สองตัวล่าง96 96ไว้ก่อน
96ไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
96
ต่องวดไว้ก่อนเนาะ
เพราะว่า
สาธุ
สามตัวจะทำเดี๋ยวนัดทำที่ จะทำที่บุมบาเนอะ
ครับผม จะทำตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ทำตรงบ้านเขาเลยฟังเดี๋ยวโทรหาตาลก่อน
ครับ
ดูตีเอาเด้อข่าว
ก็คือ
แต่ปู่จะเฮ็ดอีกอยู่ไปเฮ็ดตรงที่
เฮ้ย9
ไปเฮ็ดบ้านเขา
96กับ 60
อ๋อค่ะ
สองตัว
ครับ
สองตัวฮะล่าง16 61เนาะ61 60 69
61 60 69
โอเค
อันนี้คือต่องวดไว้ก่อนใช่ไหมครับปู่
สองตัวนะ
เดี๋ยวจะนัดทำ3ตัวที่สถานที่ที่เขาผูกเลยใช่ไหม
สามตัว